วันนี้คุยธรรมะกันนะเล็กๆน้อยๆฝากกัน คณะสาสมาธิ คือสมาธิที่ทำเป็นหมู่คณะ อยากจะให้โยงใยกันทั่วไทยทั่วโลก สร้างพลังจิตให้เป็นเครือข่ายกัน ถ้าทำได้ มันก็เพื่อความสงบสุข ของทุกๆคน ไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าต้องอาศัยมวลชนเยอะๆ การทำสมาธิเป็นพลังบวก เหมือนน้ำฝนที่ตกลงมาจากฟ้าทีละหยาดทีละหยาดทีละหยาด แม้เม็ดเล็กๆ ก็ทำให้เต็มตุ่มเต็มไหได้ ตกมากเข้ามากเข้าก็กลายเป็น น้ำหลากไหลไปทั่วทุกหนแห่ง ที่ใดแห้งแล้งแห้งผากก็จะได้รับน้ำชุ่มเย็น ต้นไม้ก็สดชื่น คนที่ทำไร่ทำนาก็ต้องการ คนที่ทำสวนก็ต้องการ นำความชุ่มเย็นไปสู่ต้นไม้ นี่คือ ฝนตกลงมา อยากจะให้สมาธิมันเป็นอย่างนั้น จากพลังจิตที่พวกเรามีน้อยๆ รวมกันทั่วไทยทั่วโลก โยงใยกันเป็นเครือข่ายการสร้างพลังจิต มันจะมีประโยชน์อย่างมาก กระแสจิตที่เรามีนี่ มันเป็นพลังงานบวก ให้มันเกิดขึ้นจากพลังอันบริสุทธิ์ ที่เราทั้งหลายได้ พร้อมใจกันนั่งสมาธิ ได้เวลาก็นั่งสมาธิ ได้เวลาก็สวดมนต์ ได้เวลาก็เดินจงกรม ให้เป็นเป็นเครือข่ายพลังจิตสายบวก โยงใยกันไปอย่างนี้ ถ้าทำได้นะโอ้ย มันจะเป็น เครือข่ายของพลังจิต จากทั่วไทยกระจายไปทั่วโลก เดี๋ยวนี้มี มีแคนาดาเพียงคนเดียว ไม่รู้คนไหนจำชื่อไม่ได้ มีแคนาดาคนเดียว ฝรั่งเศสสองคน ที่มีรายงานมา อินโดนีเซียก็ สอง สี่คนมั้งอินโดนีเซียเนี่ยไม่ได้ติดตาม เพราะว่าเขาเข้ามาอยู่ บ้านใกล้ๆเราเนี่ยน่าจะมีนะสปป.ลาวเนี่ยมีใครมีญาติพี่น้องอยู่ทางลาวบ้าง แนะนำให้เขาเข้ามาร่วมเครือข่ายสมาธิของเราหน่อย ก็มีอยู่ห้าประเทศ ประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศฝรั่งเศส ประเทศอินโดนีเซีย โอ้ สี่ประเทศเอง เมื่อก่อนมีญี่ปุ่นร่วมด้วยตอนนี้ญี่ปุ่นสู้ไม่ไหว มันเดินตื่นมันนอนดึกมันบอกงั้น คือเขาเวลาของเขาเร็วกว่าไทยสองชั่วโมงเราเริ่มหกโมงวันหนึ่งทุ่มเขาก็เป็นสามทุ่ม หนึ่งทุ่มของเราเนี่ยเขาเป็นสามทุ่ม เขาก็เลย บอกว่าเสร็จพอดีก็สี่ห้าทุ่ม มันสายไป ไม่ไหวเขาเข้าสองครั้ง ไม่เอาแล้วเขาว่าอย่างนั้น เขาขอ ปฏิบัติย้อนหลัง เขาก็ดูใน YouTube ปฏิบัติย้อนหลัง แต่นี่พระอาจารย์อยากจะได้ on time หรือว่าออนไลน์หรือว่าไลฟ์ ก็คือสดรายการสดมันจะได้สร้างเครือข่ายกันถ้าเป็นหลัง ไม่ใช่สดอ่ะมันเป็นหลัง ดูตามดูย้อนหลังนี่มันก็ได้แค่กลุ่มเล็กๆอาจจะมีสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนทำมากก็ประมาณนี้ มาดูย้อนหลังแต่พวกเรานี่เข้ามาที่ อย่างทุกวันทุกวันนี่สี่พันกว่าคนวันนี้สิมันดีมาก ทำพร้อมกันมันก็เลยสร้างเครือข่ายกันทำสมาธิโยงใยทั่วไทยทั่วโลกเพื่อสันติภาพสันติสุขของทุกคน มันก็เลยเกิดเป็นพลังงานบวก เหมือนน้ำตกหรือว่าฝนตกจาก ฟากฟ้าหย่อมนี้หย่อมนนหย่อมนนหย่อมนี้ อันนี้หย่อมหย่อมไหลหย่อมทีนี้มันมันเป็นละอองกระจายสินี่ละอองมันกระจาย ละอองฝนน่ะมันกระจาย มันก็ทำให้เกิดความชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำไป แม้ไม่มากมันก็อายไปนิดหน่อย เหมือนหลวงปู่มั่นพูดว่าการสวดมนต์ถ้าสวดในใจ แผ่ไปได้แสนจักรวาล ถ้าสวดออกเสียงดังพอประมาณแผ่ไปได้ แสน โกฏจักรวาล ถ้าสวดออกเสียงดังเต็มที่แผ่ไปได้ตลอดอนันตจักรวาล แม้สัตว์ที่อาศัยอยู่ในสามภพ หรืออเวจีมหานรก พอได้ยินเสียง การสวดพุทธมนต์แว่วลงไปแม้แวบหนึ่งหรือครู่หนึ่ง ยังดีกว่าหาความสุขไม่ได้เลยท่านว่าอย่างนี้มันแค่แวบหนึ่ง ก็เหมือนกับคนอยู่ในที่มันมืด มันมืดมืดทีนี้ฟ้าแลบรู้จักฟ้าแลบไหม แวบนั่นแหละแวบเดียวเปรี้ยงอย่างเงี้ยมันมันแวบหนึ่งมันก็เห็นในนิดเดียวแค่วินาทีหนึ่งมันก็ยังดีท่านว่าอย่างนี้ อาจจะไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำไปแวบนี่นะมันก็โอ้พอได้โอ้ เหมือนกับเปรตของ พระเจ้าปเสนทิโกศลปเสนทิโกศลใช่แล้วปเสนทิโกศลเนี่ย ท่าน ไป ประพาสประพาส เรียกว่าประพาสอุทยานแล้วก็ไป คล้ายๆกับไปประพาสอุทยานไปเลาะตามเมืองอ่ะเพื่อไปดูประชาชน ขี่ม้าไป แต่ว่าไม่ได้ไปเป็นแอบแอบแบบแบบเออกระเริก แบบในหลวงรอห้า แอบไปปลอมพระองค์ไป ก็เสด็จไปประพาสตามหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อย พอไปแล้วก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เปิดหน้าต่างออกมาแอด พอแอดมันเสียงมันดังได้ยังไงเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลย หันไปมองพอหันไปมองเห็นผู้หญิงคนนั้นโอ้ย มันแวบเข้ามาที่หัวใจของท่าน ตก fall in love เลย fall in love เลยโอ้ยเหมือนกับท่านทั้งหลายที่ดูทางซูมเนี่ย ดูทางซูม แวบมาที่วัดเทพเจติยาจารย์ วัดเทพก็ปิดทันทีเลยไม่ไม่เปิดโอ้ยไม่ใช่เปิดเปิดให้สวดมนต์ เมื่อ พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นท่านนางก็ปิดประตูทันทีปิดหน้าต่างลับทันทีพอแวบไปแล้วก็ปิดหน้าต่างไอ้ กิริยาท่าทางที่ปิดนั่นแหละมันทำให้พระองค์นี่ ฉกคิดขึ้นมาโอ้ มันเห็นแวบเดียวไม่ได้เห็นนาน มันเกิดความ ปฏิพัทธ์ในผู้หญิงคนนั้นคือเกิดความรัก ก็เลยกระซิบอมาตย์อมาตย์ เมื่อกี้นี่เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเปิดหน้าต่างออกมาไหม เห็นเห็นพระเจ้าค่ะ แกไปสืบดูสิว่าเขามีแฟนหรือยัง ถ้ามีแฟน จัดการแฟนของเขา ถ้ายังไม่มีไปเอาเขามาที่ คณะสาสมาธิรุ่นหนึ่งของประเทศนะมาเข้าปฏิบัติสมาธิของเรา เออ บอกเขาเลยเร็วเร็วเร็ว อำมาตย์ก็ไปสิเนี่ยไปก็ ไปหา ไปถามไปถามมา หนูหนู หนูมีแฟนหรือยัง ทำไมล่ะพี่ หนูน่ะมีแฟนหรือยัง มีแล้ว แฟนที่ไหนน่ะ ก็ก็อยู่ที่วัดเทพไง ก็ฉันฉันเป็นแฟนท่านน่ะฉันฉันเข้าคณะสาสมาธิทุกวันทุกวันน่ะฉันเป็นแฟน ปฏิบัติธรรมกับท่านน่ะอ๋อ เป็นแฟนปฏิบัติธรรมนี่เอง อ่าปัจจุบันเขาเรียกอะไรนะแฟนคลับใช่ไหม อ่าแฟนคลับนะ ฉันเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับติดตาม ปฏิบัติธรรมกับวัดเทพเจติยาจารย์นะ โอ้ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ฉันมีแฟนแล้ว แล้วนี่แฟนเธอไปไหนล่ะ ไปทำงานอยู่ มาทราบแล้วก็มาบอก พระเจ้าปเสนทิโกศลพระเจ้าปเสนทิโกศล แม่ ทำยังไงวะ ไปไปจับแฟนมา ไปจับแฟนมาเลย แล้วอมาตย์ก็ไปจับแฟนคนนั้นมา ก็มาสั่งว่านี่ ในวันนี้ พรุ่งนี้สิวันพรุ่งนี้แกต้องไปหาเอาดินสีอรุณมา สีอรุณคือ พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆอ่ะมันจะมีสีค่อนข้างจะเหลืองๆหน่อยๆเหลืองๆสีทองๆแล้วก็ไปเอาดอกบัวชื่อโกกนุษ ดอกดอกบัวโก โกมุตดอกโกมุต มีลักษณะอย่างไรไม่รู้ เอาดอก เอาดอกบัวโกมุตแล้วก็สีอรุณมาให้เราก่อนพระอาทิตย์ตกเด่นก่อนพระอาทิตย์ตกเย็นในวันนี้ ถ้ามาช้ากว่านั้น ฉันจะประหารชีวิตแก คือหาวิธีทางฆ่าสามีเขา ทีนี้หนุ่มคนนั้นก็ทราบ โอ้เป็นพระราชาสั่งไงก็ต้องเอาแล้วเด้อเนี่ยเอาละสิเนี่ย ก็ไปหาสิเนี่ยรีบไปแต่เช้าตื่นแต่เช้าก็รีบเลย โอ้แกก็ไหว้ ไหว้ทั่วทิศเลยโอ้ยเทวดาฟ้าดินเป็นสักขีพยานข้าพเจ้าเนอะพระราชา รังแกข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิดดินสีอรุณอยู่ที่ไหนดอกบัวโกมุตมันอยู่ที่ไหนผมก็ไม่รู้เลย <laughs> อยู่สระอโนดาตไหนเนาะ แกก็รีบไป ปรากฏว่าเดินทางก็ไปช่วยอะไรเนาะไปช่วยช่วยสัตว์ช่วยอะไรมั่งไม่รู้แกเดินทางไปก็ไปช่วย ปรากฏว่าไปถึง ไปถึงสระอโนดาต โอ้ดีใจ ไปเห็นดินสีอรุณ เป็นสีทองนะแกรีบเอาเอาพอรีบเอาแล้วก็ รีบ ว่ายน้ำไปเอาดอกบัว โกมุต พอได้มาแล้วก็โอ้โหทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งวิ่งโอ้ย ปรากฏว่าพระราชาปเสนทิโกศลเนี่ยกลัว หนุ่มคนนั้นจะมาทันสั่งปิดพระนครก่อนเวลา ยังไม่ถึงหกโมงเลย บ่ายสี่โมงเนี่ยสั่งปิดเลยปิด ปิดประตู เดี๋ยวไอ้หนุ่มคนนั้นมันมาทัน ปรากฏว่ามาทันจริงๆด้วยมาก่อนเวลาพระอาทิตย์ตกดินจริงๆด้วย แกก็ แหม ยังไม่ถึงเวลาดวงอาทิตย์ตกดินเลยทำไมปิดประตูนครพระนครก่อน ก็เร็ววางดอกบัวกับสีกับดินสีอรุณไว้ที่หน้าหน้าธรณีประตู ข้าพเจ้าได้ทำตามสัญญาและขอให้เทวดาฟ้าดินทั้งหลายจงเป็นพยาน ข้าพเจ้าไม่ได้บิดพลิ้วข้าพเจ้าทำตามพระอาญาของพระพุทธของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้ว แต่พระองค์ จะ มีโทษ จะจะเอาโทษแก่ข้าพเจ้า จะประหารชีวิตของข้าพเจ้าขอให้เทพพยาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูนี้โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าไม่ผิดขอให้ดาบนั้นคืนสนอง ประมาณนี้ แกก็เดินกลับบ้านด้วยความเสียใจคอตก ทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ ทรงบรรทมทีนี้เพราะว่า สั่งปิดพระนครแล้วเนี่ย เอาพรุ่งนี้จะเอาโทษไอ้หนุ่มคนนั้น จะต้องประหารชีวิต นอนสินอนกันเห็นแต่ใบหน้าของโยมคนนั้นน่ะแวบอยู่ปิดหน้าต่างแวบ สาวคนนั้นมันก็ติดอยู่ในใจของพระองค์นอนกระสับกระส่ายเกิดความ ปรารถนาอยากจะได้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นภรรยา โอ้ยนอนกระสับกระส่ายก็เลยไม่หลับไปทีนี้ ไม่หลับไปพอไม่หลับไปแล้วเนี่ยโอ้ปรากฏว่า เสียงสัตว์นรกขึ้นมาทันที เสียงสัตว์นรก ขึ้นมาปรากฏเพราะว่าไม่หลับไปช่วงตีหนึ่งแล้วมั้งตีหนึ่งตีสองไม่หลับไป แล้วก็มีเสียงขึ้นมาทุ ได้ยินเนี่ยทุนั่นน่ะ หายแวบไป ตัวที่สองก็ซา หายแวบไป นะ แล้วก็หายแวบไป โซ หายแวบไป แต่ไม่ใช่เสียงธรรมดาเสียงน่ากลัวมั่งเสียงน่ากลัวมากๆเลยทุสะนะโส อืม คาถาด้วยทุสะนะโส พอได้ฟังก็ยิ่งกระสับกระส่ายนอนไม่หลับเลยทีนี้ เสียงมันน่ากลัวมาก พระองค์ก็บรรทมไม่หลับพอบรรทมไม่หลับก็ตื่นเช้ามาก็ เรียก โหนโหน หมอหมอหมอทำนายฝันน่ะ มาเข้ามาเข้าเฝ้าแต่เช้านี่เราได้ยินเสียงอันเนี้ยเมื่อคืนนี่น่าสะพรึงกลัวมากๆมันเป็นเสียงอะไรอ่ะ อำมาตย์ไอ้หมอโหนก็เขียน เขียนเขียนเลขนะ เขียนบวกลบคูณหาร คิดทั้งไหนก็คิดไม่ออกมืดตุ๊บเลย ไม่รู้มันเหตุเกิดขึ้นอย่างไร ก็เดาสิเดาเพราะว่าเป็นโหรหลวงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไม่ทำนายอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะต้องโดนปลด โหรคนนั้นก็เลยทำนายมั่วๆไป โอ้ย ไอ้ทุสะนะโสนี่ เป็นคำของ พวกปีศาจจะมาแย่งราชบัลลังก์ของพระองค์ว่างั้น จะเกิดเหตุอาเพศ ถ้าพระองค์ไม่ บูชายันในครั้งนี้ ราชบัลลังก์ของพระองค์จะต้องฉิบหายแน่ๆ ขนาดนั้นเลยเหรอโหร ขนาดนั้นเลยพะยะค่ะ แล้ววิธีแก้ล่ะ โอ้ต้องจับช้างมาห้าร้อยจับช้างมาหนึ่งร้อย วัวมาหนึ่งร้อยไก่หนึ่งร้อยเป็ดหนึ่งร้อยทาสผู้หญิงหนึ่งผู้หญิงชายทาสชายหนึ่งร้อยทาสหญิงหนึ่งร้อย ได้มาอย่างละร้อยละร้อยละร้อย แล้วก็ตัดคอบูชายัน แล้วราชบัลลังก์ก็จะอยู่ ไม่ฉิบหาย ทีนี้พอรับสั่งตอนเช้าก็รับสั่งให้จับเป็ดจับไก่จับวัวจับควายมันก็ร้องระงมคมแซงแซ่อยู่ที่นี่ โอ้ยคนก็โดนจับมา ปรากฏว่าพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลชื่อพระนางเขมาเนี่ย พระนางมาริกา ได้ทราบข่าวว่า เอ๊ะทำไมเสียงคนร้องทั้งวัวทั้งควายทั้งคนร้องไห้ระงมเซ็งแซ่มันเสียงอะไรกันเนี่ย อ๋อพระราชารับสั่งให้เอาช้างมาหนึ่งร้อยวัวหนึ่งร้อยควายหนึ่งร้อย คนที่เป็นทาสหนึ่งร้อยคนที่เป็นทาสผู้หญิงทาสผู้ชายอย่างละหนึ่งร้อย เขาไม่อยากจะตาย ก็เลยร้องกันครวญครางปล่อยฉันด้วยปล่อยฉันด้วยฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายอย่างเงี้ย พระนางมาริกาก็เข้าไปทูล พระเจ้าปเสนทิโกศล ทำไมพระองค์เอาคนเหล่านี้มาจับขังไว้ พระองค์ทำอะไรเนี่ย เอา้า เมื่อคืนนี่เรา สุบินนิมิตหรือว่าเราได้นิมิต ได้ยินเสียงน่าสะพรึงกลัว ทุสะนะโสมันน่าสะพรึงกลัวมากๆ ก็ให้โหรมาทำนาย โหรทำนายว่า ราชบัลลังก์นี่จะพินาศ ถ้าไม่เซ่นไหว้ด้วย ช้างม้าวัวควาย คนเป็ดไก่เหล่านี้ ราชบัลลังก์จะพินาศต้องตัดคอเอาเลือดในลำคอของพวกนี้มาบูชาเทพเจ้า พระนางมาริกา อืมมัลลิกาหรือนางเขมาเนาะพระนางมัลลิกา ก็ กราบทูลว่า โอ้ยมันมีที่ไหนพระองค์เอาคนเอาสัตว์ต่างๆมาฆ่าเนี่ยมันยิ่งบาปหนัก ใครอยากจะตายอ่ะ พระองค์ทำอย่างนี้เท่ากับว่าทำบาปมหันต์ เอ้าก็โหรเขาบอกอย่างนั้นน่ะ อุ้ยอย่าไปเชื่อโหรที่ใต้ต้นมะขาม เชื่อพระพุทธเจ้าสิพระพุทธเจ้านั่นทรงมีสัพพัญญุตญาณ รู้อดีตรู้อนาคต พระองค์ทรงทราบ ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าดีกว่า เมื่อพระนางมัลลิกาแนะนำแล้วก็ พาพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวัน พระพุทธเจ้าก็เลยพิจารณาดูโอ้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ก็เลยแสดงให้พระเจ้าพิมพิสารฟัง ว่ามันมี หนุ่มไฮโซไฮโซอ่าไฮโซสี่คนลูกเศรษฐีอ่ะ มันเป็นหนุ่มไฮโซ มันมีเงินมีทองมากมันก็เลยไป เที่ยวผู้หญิงกันเยอะแยะเนี่ยพอเที่ยวผู้หญิงกันแล้วมันก็ ฆ่าผู้หญิงด้วย ฆ่าผู้หญิงตายอ่ะ มันบังคับข่มขืนผู้หญิง ทีนี้มันก็เลย พ่วงไปถึงพวกที่มีสามีแล้วก็ตามมันไปจ้างผู้หญิงมา พอมัน ได้ดังใจแล้วมันก็ฆ่าผู้หญิงตาย มันก็เลยไปตกนรกอ่าทีนี้พอมันตกนรกแล้ว มันก็ได้รับความเดือดร้อนอยู่เป็นหลายปีหลายหมื่นปี ทุสะนะโสเนี่ยหมายความว่าทุสะทิมห้ามันแปลภาษาบาลีแปลว่าฉันตกอยู่ในนรกนี่เป็นหมื่นปีแล้ว มีความลำบากมาก อยากจะบอกพระเจ้าพิมพิสารอย่าไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขาเลยอยากจะบอกอย่างนี้ เวลามันน้อยมันก็เลยอ้าปากแก้โจ้มันก็จมดิ่งลงไป คนที่สองก็สะ สะสหัสสังแปลว่า มันอยู่ถึงหมื่นปีหกหมื่นปี นะ ไม่รู้ว่ามันจะพ้นจากนรกเมื่อไหร่นะโตอันโตกุโตจะไม่รู้จะพ้นเมื่อไหร่ พ้นจากนรกนี่มันยาวนานมาก โส ทุสะนะโส โสแปลว่าอะไรไม่รู้ อ่าถ้าขึ้นมาได้เนี่ยข้าพเจ้าจะทำบุญทำกุศล ไปให้ อาจะทำบุญทำกุศลให้มากๆจะไม่ทำบาปทำกรรมอีกแล้ว พระเจ้าตรัสอย่างนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยอ๋อเป็นอย่างนั้น ก็เลยคลายความต้องการจากผู้หญิงคนนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยกลับพระราชวังก็เลยสั่งปล่อยพวกสัตว์ทั้งหลายคนทั้งหลายก็ปล่อยหมด ทุกคนก็สาธุสาธุสาธุตั้งแต่บัดนั้นมาเป็นตั้งแต่บัดนั้นมาพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ไม่คิดที่จะ มีกิ๊กอีกเลย ไม่มีกิ๊กอีกเลย หยุดเด็ดขาด นี่คือ การทำความเสียหายให้แก่คนอื่นหรือว่า ผิดลูกผิดสามีผิดภรรยาคนอื่นที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ยไปแย่งไปชิงเขา เขาก็รักเขาก็หวง เพราะว่าทำถูกต้องแล้วเราไปแย่งเขาเขา มันก็เลย ต้องไปตกนรก ในเรื่องเป็นอย่างนี้ ไปเสิร์ชหาเองนะทุสะนะโสมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตมี พระอาจารย์อ่านแล้วมันก็ไม่จำอ่ะมันก็ได้เท่านี้ จำมาได้เท่านี้ ก็เลยมาเล่ามั่วๆให้ฟังหน่อยนะ ก็ พอได้ใจความว่าการไปผิด สามีผิดภรรยาของคนอื่นนั่นน่ะมันโทษมหันต์ เพราะว่าทำให้สามีเขาลำบากทำให้ภรรยาเขาลำบากต้องเสียอกเสียใจ แย่งได้จริง แย่งสามีคนอื่นได้จริงแต่ ภรรยาเขาก็ไม่ยอมทุกข์ก็สาปแช่งเรา แย่งภรรยาเขาได้จริง สามีเขาก็สาปแช่งเรา ขอให้มึงตายหาตายมึงขอให้มึงฉิบหายขอให้เป็นดังกูลักษณะเนี่ย เพราะฉะนั้น เรามีสามีก็ ดีแล้วเรามีภรรยาก็ดีแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกัน ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าทำผิดมันก็จะ เกิดความเดือดร้อน ก็เป็นนั้นว่า พระเจ้าพิมพิสารโอ้ไม่ใช่พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ ยุติไม่มีการคิดที่จะไปหากิ๊กอีกต่อไป เรื่องมันก็จบไว้เพียงเท่านี้